วันนี้ก็ ฤกษ์งามยามดี อันนี้คือน้ำมันเสน่ห์นะครับ เป็นน้ำมันที่ ผสมด้วย ว่านใบลักขระเลขยันต์ต่างๆ ซึ่ง อาจารย์ปลุกเสกผสมมาแล้วก็ เป็นเวลา3 ปีนะครับ วันนี้อาจารย์ก็ได้เตรียม มวลสารนะครับเพื่อที่จะ ทำยันต์พัดโบก มวลสารทำยันต์พัดโบกก็ เท่าที่หาได้ในตอนนี้ก็มี ว่านดอกทองนะครับ แล้วก็น้ำมันเสน่ห์ นะครับแล้วก็มีว่าน108มวลสารเหล่านี้ก็จะเอามาผสมแช่ผ้ายันก่อนที่จะมาเขียน ยันต์นะครับ จุดมุ่งหมายก็คงจะเอามาทำผ้ายันต์พัดโบกสำหรับค้าขายนะครับอันนี้ก็เป็นผง เสน่ห์ยาแผดนะครับ ที่อาจารย์สร้างขึ้นมาจากใบไม้นะครับ ใบไม้ตามตำราสร้างเสน่ห์ยาแฝดนะครับ ไม่มีกระดูกผสมอยู่นะครับ ใช้คาถาในการอธิษฐานจิตนะครับ ก็จะมาผสมลงใน มวลสารอาถรรพ์ที่เกิดจากมนุษย์นะครับอันนี้มวลสารนี้ก็ หายากนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็เอามาให้นะครับเพื่อที่จะสร้าง ผ้ายันต์พัดโบกสำหรับค้าขาย วันนี้อาจารย์ก็คงจะเอา น้ำมันเสน่ห์ที่อาจารย์ได้ปลุกเสกไว้3 ปี นะครับก็เยอะพอสมควรนะครับครึ่งถังนะครับปลุกเสกไว้3 ปี ด้วย วิชาต่างๆวิชาสายเสน่ห์ อาจารย์เขียนไว้ที่เป็นยันเสน่ห์ทั้งหลายนะครับเขียนใส่ใบลักและปลุกเสกมาเรื่อยนะครับ เพื่อที่จะเอามาสร้างวัตถุมงคลให้ ลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่สนใจนะครับนำไปใช้แล้วมี คุณวิเศษนะครับเพื่อให้เป็นธรรมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง นะครับก็จะเอามวลสารนี้มาผสมกับถังนี้นะครับ ถังนี้ก็จะเอาไว้แช่ก่อนที่จะมีการ เขียนยันต์นี้ก็จะผสมว่านดอกทองนะครับ ว่านดอกทอง ปลูกไว้นี่ก็ตอนนี้ดอกทองก็ออกดอกนะครับเยอะเลยนะ ว่านดอกทองครับผสมลงไป ว่านดอกทองก็จะผสมลงไปเหมือนกันนะครับเป็นหัวเชื้อนะครับ ว่านดอกทอง อันนี้ก็เป็น รากของต้นมหาเสน่ห์นะครับ อันนี้จะเป็นดอกที่เกิดอยู่บนปลายนะครับ บนปลายต้นนะครับ ดอกก็จะเป็นดอกคล้ายๆกับ ว่านดอกทองนะครับ แต่ว่านดอกทองจะเกิดที่ดินนะครับ ว่านดอกทอง ว่านมหาเสน่ห์จะเกิดที่ปลายยอดนะครับ กลิ่นหอมนะครับ ตรงนี้มีกลิ่นหอม มวลสารก็รอ หลายมวลสารนะครับ ยังเหลือว่านตอดนะครับ ไม้กุ๊กไก่นะครับ ว่านแย่แย้นะครับ ที่ยังหาอยู่นะครับ ก็คงจะใช้เวลาในการสะสม นะครับ แต่ก็จะ แค่นี้ก็น่าจะเอานำมาใช้ในการ แช่ผ้าเพื่อเขียนยันต์ได้แล้วนะครับ น่าจะมี คุณวิเศษในตัวแล้วนะครับ
ฤกษ์งามยามดีก็คงจะ มาผสมผ้าลงไปนะครับ ผสมผ้าลงไป ณพุทธังเทพลำจวนณจังงังโมจังงังพุทธลงไหล อ่อนละทวยไปทั้งกายาทาเท้าพญา เสน่หาละไข่ยะยิงสาวแก่แม่ไม้ร้องไห้มากอดรัด มัดสวัสดติดเห็นหน้ากูนั่งนิ่งอยู่บ่ไม่ได้ ร้องไห้มาหากูเอหิพุทธังเอหิธัมมังเอหิสังฆัง พุทธังรักจนวันตาย ธัมมังยาคายสังฆังตามหานาสังสิโมสังสิโม นาสิโมนาสังโมนาสังสิ สัพพเมตตาสัพพกรุณาสัพพเสน่หา ประสิทธิเมนะพุทธังเทพลำจวน นะจังงังโมจังงังพุทธลงไหลอ่อนละทวยไปทั้งกายา ทาเท้าพญาเสน่หาละไข่ยะหญิงสาวแก่แม่ไม้ ร้องไห้มากอดรักมัดสวัสดติดเห็นหน้ากู นั่งนิ่งอยู่บ่ไม่ได้ร้องไห้มาหากูเอหิพุทธัง เอหิธัมมังเอหิสังฆังพุทธังรักจนวันตาย ธัมมังยาคายสังฆังตามหา นาสังสิโมสังสิ โมนาสิโมนาสังโมนาสังสิ สัพพเมตตาสัพพกรุณาสัพพเสน่หา ประสิทธิเมนะพุทธังเทพลำจวนนะจังงัง โมจังงังพุทธลงไหลอ่อนละทวย ไปทางกายาทาเท้าพญาเสน่หาละไข่พุทธหญิงสาวแก่แม่ไม้ร้องไห้มากอดรัด มัดสวัสดติดเห็นหน้ากูนั่งนิ่งอยู่บ่ไม่ได้ ร้องไห้มาหากูเอหิพุทธังเอหิธัมมัง เอหิสังฆังพุทธังรักจนวันตาย ธัมมังยาคายสังฆังตามหานาสังสิโมสังสิ โมนาสิโมนาสังโมนาสังสิสัพพเมตตา สัพพกรุณาสัพพเสน่หาประสิทธิเม อันนี้ก็จะเอา ผ้ามาผสมนะครับ แล้วก็ปลุกเสกไปเรื่อยๆนะครับ ผ้าที่นำมาแช่ก็จะมีจำนวน นะครับ19 ผืนนะครับ สร้างเท่ากับ ขนาดเท่ากับกระดาษ A4 นะครับก็จะเอาลงมาผสมนะครับ ผสมแล้วก็จะปลุกเสกนะครับ ปลุกเสกผ้าไปเรื่อยๆนะครับ ปลุกเสกผ้าจนกว่าจะได้ฤกษ์เราจะมาลงยันต์นะครับ ตอนนี้ก็ ผ้าก็ผสมด้วย น้ำว่านนะครับ น้ำว่านน้ำเสน่ห์ มีน้ำมันเสน่ห์ ปลุกเสกมาเป็นเวลา3 ปีนะครับ อันนี้ก็เป็น นะครับ ไม้ ใบไม้กาหลงนะครับในตำนาน ที่คนเดินข้ามแล้วจะหลงทางเลยนะครับ เป็นใบไม้ อาจารย์ได้มาลงวิชาเสน่ห์นะครับ วิชาเสน่ห์หน้าหมานะครับ วิชาเสน่ห์หน้าหมานี่มี คุณวิเศษทางด้าน นะครับดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับ แล้วก็ห่อด้วย ผ้าห่อขันหมากนะครับด้านนอกนะครับ ผ้าห่อขันหมากแล้วก็ลงด้วยยัน เสน่ห์นะครับยันปาราชิกนะครับ คำว่าปาราชิกนี้ก็คือว่าเป็นยันที่ มีเสน่ห์มากนะครับ แม้แต่พระภิกษุเห็น ยังต้อง ยอมเสียสละผิดศีลนะครับ ยอมเสียสละผิดศีลเพื่อที่จะ มา ร่วมรักกับหญิงนะครับ จึงได้ชื่อว่ายันปาราชิกนะครับ ซึ่งยันปาราชิกนี้เป็นยันที่ มีคุณวิเศษมากจริงๆนะครับก็จะเอามาแช่เป็นมวลสารนะครับ ก็จะมาแช่เป็นมวลสาร ซึ่งอาจารย์ปลุกเสกมาแล้วยันปาราชิก1 ปีนะครับ นะครับ นี่ก็สายสิญจน์นะครับสายสิญจน์นี้ก็ปลุกเสกมาเป็นเวลา เกือบ20 ปีนะครับสายสิญจน์นี้นะครับ แล้วก็จะเอามาพันนะครับเอามาแช่เป็นมวลสารนะครับ ก็จะปลุกเสกผ้าแช่น้ำมัน นี้ไปเรื่อยๆนะครับ หาฤกษ์หายามนะครับในการลงยันต์ นะก็จะนำเสนอ นะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับ